ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเห็นชุดตัดติดท้ายรถไถทันสมัยสวยงามแบบนี้เริ่มต้นเพียง 18 ใบเทาเท่านั้นครับที่สำคัญเปิดให้ท่านผ่อนแล้วฟรีดาวน์ผ่อนสบายส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านค่ายกระเบนทองเขามาแรงจริงๆนะชุดตัดติดรถไถอเนกประสงค์3ระบบสามารถตัดหญ้าตอซังข้าวตออ้อยต้นมันหรือแม้แต่ต้นข้าวโพดได้ในตัวเดียวเรียกได้ว่าซื้อตัวเดียวตัดได้กับพืชทุกชนิดซึ่งโดยปกติท่านจะต้องซื้อทั้ง3แบบเนื่องจากไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ถูกต้องไหมครับแต่วันนี้ค่ายกระเบนทองได้พัฒนาตอบโจทย์ทุกหน้างานนี่ครับท่านผู้ชมดูซะก่อนครับตัดตอซังเปิดฝาด้านท้ายสาดฟางได้เลยครับหากท่านจะตัดหญ้าสามารถปิดฝาด้านท้ายลงและหากท่านจะตัดตออ้อยสามารถเปลี่ยนจากชุดใบมีดเป็นชุดจานตัดอ้อยได้ง่ายๆใน1นาทีครับและจุดเด่นของค่ายนี้เลยนั่นคือความอึดและความทนทานชุดหัวเกียร์เฟืองด้านในเป็นเกรดชุบแข็งรวมถึงหากท่านตัดไปเจอตอเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเนื่องจากชุดใบมีดเขาเป็นเหล็กเกรดใบผานพร้อมน็อตกันคลายเสริมบูทและสิ่งที่ FC เนี่ยชอบมากๆอีกหนึ่งจุดนั่นคือความหนาของเหล็กเริ่มจากชุดกระโปรงใช้เหล็กฉาก2นิ้วดามไปทั่วกระโปรงอีกทั้งท่านดูสกีใช้เป็นแหนบ10ล้อกันเลยทีเดียวครับหนาสุดๆครับสามารถปรับสูงต่ำได้3ระดับรวมถึงชุดหูเสียบสลัก3จุดท่านผู้ชมดูนะครับเขาไม่ได้มาเล่นๆนะกับความหนาของเหล็กและสุดท้ายครับชุดยอย slipper clutch ลูกปืนใช้ก้ามปูใหญ่มาดูในส่วนของรุ่นกันบ้างครับมีท่านเลือกตั้งแต่80เซน90บวกทีละ10เซนไปจนถึงใหญ่สุดเนี่ย2เมตรนะครับกับราคาค่าตัวที่เรียนท่านไปต้นคลิป18ใบเทาไม่เกินจริงกับขนาดเริ่มต้นที่80เซนส่วนขนาดอื่นๆเนี่ยต้องขออนุญาตใส่ราคาไว้ในคอมเมนต์ถ้าไหนต้องการผ่อนนะครับสามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อกับในเครือเจ้าสัวได้กว่า 1,000 สาขาทั่วไทยนะครับอีกทั้งโปรโมชั่นจะส่งท่านฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแถมเงินให้ท่านอีกถือเป็นสัมมนาคุณจากเฮียที่ทุกท่านให้การสนับสนุนเจ้าสัวมาโดยตลอดนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นึกถึงชุดตัดติดท้ายรถไถนึกถึงกระเบนทองเฮียบอสจัดให้เสมอขอบพระคุณที่รับชมครับ